Pick a Card คลิปนี้นะคะ มาดูว่าสิ่งที่คุณหยุดทำแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นทันทีคืออะไร ลองเลือกไพ่หนึ่งใบค่ะ หนึ่ง สอง หรือสาม เลือกแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดู number one เบอร์หนึ่งกันก่อนเลย การไม่จมจ่อมอยู่กับความผิดหวังในอดีต ความทุกข์ ความสูญเสีย ความพลัดพราก การรู้สึกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งเดียวที่มันเติมเต็มชีวิตของคุณ แต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว การที่คุณมองแต่อดีต มันทำให้คุณไม่ได้มองเห็นสิ่งที่มีคุณค่า คุณละเลย การอยู่กับปัจจุบัน มันจึงทำให้ชีวิตของคุณมักจะมีความถอยหลัง หรือไม่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีอยู่ค่ะสำหรับคนที่เลือกเบอร์สอง สิ่งที่หยุดแล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้นก็คือ การเสพติดอะไรหนักๆ เช่น ติดเกม ติดเพื่อน ติดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของทำให้ใจเรามันหลง มัวเมางมงายจนเกินไป ทำให้เราไม่สามารถที่จะไปทำงานสำคัญหรือสิ่งที่เราได้รับมอบหมายได้อย่างเต็มที่ แบ่งเวลาให้ดีนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเลิกมันไปเลย แต่มันหมายความว่าคุณต้องบริหารเวลาให้ดีว่าเวลาไหนควรจะทำอะไรค่ะ สำหรับคนที่เลือกเบอร์สาม ตัวคุณนั้นมักจะรู้สึกว่าตัวเองขาดแคลน แล้วก็ด้อยค่าตัวเองอยู่เสมอ เหมือนกับตัวเองไม่มีความสำคัญ คนอื่นดูมีค่ากว่า จะทำอะไรทีก็รู้สึกว่าฉันทำไม่ได้หรอก ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวของคุณเอง มองให้เห็นว่ามุมไหนของคุณคือสิ่งที่คุณทำได้ดี แล้วค่อยๆพัฒนาเสริมเติมแต่งมันไปเรื่อยๆ เพื่อให้คุณยืนอยู่บนขาของตัวเองหรือทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งคนอื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ และนี่ก็คือไพ่สามใบในวันนี้นะคะ เลือกใบไหนก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ